ให้ก็ไดักกระเดียให้บปอยู่บ้าเซาเนี่ยมาเบิ่งน้องในแม่ให้อยู่นี่ลำคาญเอาอีเมฆรูบว่าเอาแล้วี่ตว์ดิโทรศัพท์นั่นแหละเอาอีนี่เป็นแม่มึงไล้บอกเอาน้องก็ต้องเอาน้องอย่ามาเกียงความกูมาม่ามาดื่มกาแฟแทนเลยเอานมให้กินเด้อ่ะกินนมแล้วนอนแต่มันกูเมื่อยดีเนาะ ชีวิตกุลต้องมาจมปากกับซูชินฮอดสมัยต่ออย่างบ่มีผัวเด้เนะาะแค่สมวนก็น,นี่แส่ได้ไปใส่ก็ได้ไปเลยมาคาสองตัวที่นี่ลหละร้วกุต้องกลับไปใส่ซีนิโตเกา่าอะอยากอยู่แบบนี้เดิมอย่ะกูหาไอา้ยังดีกว่าฮัลโหลไอ้นี่ใส่พอดีว่า มัอน,นี้ผัวน้องบูยูนะมาหัดในเลยบอเบื่อนะขั้นยูเฮือนอยู่ก็อยู่แบบเก่าๆอย่าไปใส่สวิตใหม่ละโดยมาหัดน้องเด้ออ้อาแล้วอแม่ที่ไปสกูสิไปใส่มันก็นเรื่องของกูไ่เป็นเรื่องของเด็กน้อยเอาแล้วจะให้จุลูกยู่น้ำผู้ใดก็อยู่น้ำหอมเด็กคุณ พอมึงยังอัินไปจ้างดำนาอยู่ h ั n a ค่ะถ้าพ่อสู่ยุนี่แหละไปก่อนเฮ้่ใารแห้งมือนี้เนี่ยน้ำมาไหมเนี่ยขอบใจขอบใจ อ,อยาอยพอได้สื่อนม,มสื่อเขาซูบุ๊คซูเมียกินตจกอย่เนาะสือขนุม่มตอนดูปะนี่คันเลยเอ้านิมโน้เขามาให้อยู่นี่แล้วแม่เดี๋ยวไปใส่พี่แม่ไปน้ำปูบาวแล้ว ฮะพี่แม่ไปนทำผู้บ่าวแล้วพี่แม่ไปนั่ผู้บ่าวแล้วมา,ววาให้ลูกเลี้ยงน้องเข้ากันยังไม่ได้กินฮะเขากันยังไม่ทันได้กินวะไอแม่มคือซั่วเถอะวะเลืกม,ม,มากไหมมาเพราะโอ้ยแผ อันเอื่อยเห็นนันเมียค่อยมาทางนี้เลยบ่เออเห็นเห็นที่รถออกไปนน้ำไผ่บ่ออกเป็นโนคุณนาเพราะเป็นยังแม่ที่ทิ้มเขาไปโฟกับกบูมโ้คือการว่าเป็นยังแม่เอาจูงทิ่มเข้าไปดูว่าเพิ้นตรงก้านนั่นที่บอก ตรงการเงินตรงการข้ามตีโผว์บุษมาจะมิดให้เพ้นแมจ้าเถอะเดี๋ยวโฟว์จะป็นทั้งแมสและจะป็นทั้งโฟเดียงลูกดอกเด้อไม่ต้องห่วงไม่ต้องหาย้าใจบ่ไปยูเพือนขาโฟเด้อเอาหนอกให้มันดีดีเด้อที่โฟไปยันนัินก้อนไปยันนิดกรรมก้อนเข้าก้อนสองหนึ่สองข้าก็เด้อ chẳng đánh người phố, có thể xử có vật một đèn phải chạy bỏ hù đấy, cho pha nòng đứa được, có chạy bỏ với người ta ฮือนเด้อพาน้องอยู่เฮือนเด้อมนี้เด้ออะไรคนไปใส่ปุ๊กแกงถูรอแท้เาก็ไปเบียคือเก่าหั่นแหละอ้าวบ่แม่นว่าอีพ่อสิสอบแม่ใหม่ให้ลูกหวาบ่พอ่เอาเมียนจัเอามามันก็เป็นคือเก่าหั่นมันสร้างสเจ้าหั่นพออยู่นําลูก2คนนี่พอแล้วเนาะวบ่เอออยู่เฮือถ้าพอเด้อ เบื้องหลองที่ดีดดนะน้าใจบ่ไป้พอออกไปเห็ดเบียก่อนนะมีคนอยูเ่เฮือนอยู่อ่ะมีคนยืมเงินบ่เอา้าเมินผู้ใดญมาวะนิ่มไปเบื้องรูปเงนผู้ใดญมาคอนน่ะมาหาผู้ใดญเอานิ่มลูกปมจืจอแม่ว่าแม่เองเด้บ่จู๋อคอยบ่งเคยมีแม่แม่จู๋คอยตายไปแล้ว เอาลูกคือว่าซินซีแม่ใดแม่เป็นผู้เกิดลูกมาเองใดแล้วน้องเดีไปใส่ซะนะไปใส่กับเรื่องของชุ้มค,ค่อยเจ้าก,กลับไปสาบูต้องมาเง้นชุ้มค,ค่อยอีกแม่ขอโทษแม่ผิดไปแล้วลูกแม่ภัรแม่สาวบ้าบ้าเอานี่แมนผู้ใดมาอา้าวโอ้ยคือว่าแมนผู้ใดสันดกกลับมาให้อย่างอีก เจ้าต้องการอย่างนี้ข่อยพิดไปแล้วตอนนี้ข่อยคิดฮอดลูกแฮ้งข่อยเลยอยากกลับมาหาลูกฮะเจ้านี่วะคือฮอดลูกน้ำหน้านะเจ้านี่วะจะิคือฮอดลูกเจ้าคือทอดลูกรู้่าบุมีมองไปสงสัยทื่อเขาทีบหัวมาติบอบอบายๆเจ้าบุต้องมาเกะกะาหน้าเฮือนข่อยนี่ไปไกลๆโอ้ยจังสั้นเดี๋ยวนี้ข่อยคิดทอดลูกแหงเมินว่าข่อยบ่มีบอลไปดอก ข่อยคินฮอดลูกกับเจ้าแหงค่อยเลยมาหาบอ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 จุค่อยบูต้องการเนอะลุงเนอะจุฮาอยู่นาการสามคนก็นได้ยามจุค่อยบ่มีเจ้าหนีไปยุใสายามจุค่อยลําบากเจ้าไปยุใสไปยุก,กับผู้ใหมาแล้วงามนี่จุค่อยมีแล้วมีเฮือนมีสังคบแล้วเจ้าจังแบกหน้ามาหาจุค่อยโอ้ยผู้ให่จะไปฮับได้เนาะไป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 ลูกอัะตูทรงแขกไปไปไปย่ามายินเกะกะอยู่นี่ จะฟ้าอัดลูกเอาอๆเอามิซุกาะปอนี่เอาพ่อออภัยค่อยสาคือยพี่ไปแ,แล้วค่อยมู่ต้แล้วว่าค่อยเฮ็ดพี่ไปๆๆลูกบ่ต้องไปสนกับคนประเภทแนวนี้นไปเข้าเพิ่ะเป็นไหนอีบ่ครูให้โอ,อ,อกาสอีแม่แน่โอ้ แม่ข้องรู้ขนาคนแวบนั้นบุสมไดโอกาสจากเหาดอกแข็ให้โอกาสมันจังเลยมันมางานเฮาแห้งซุกซุกสำบายล้วมันแห้งสิกอบอีกกล้วยมันทําลายเขาอีกย่ามันเถอะแขมันดีเถมันคือสิบมนี่ป้าเหาตั้งแต่ต้อนนั่นแหละนราลุงน้องดูวิสุ้ลแต่อีพ่ออีพ่อเห็นยาใดลูกก็เห็นดีน้าเออเอมีอย่างเราด้วยในชีวิตอีพ่อเันก็มีแต่สุเจ้านี่ะ เห็นสุจ้าได้ดียูดีกินดีอีโฟก็ดีใจแล้วส่วนอีแม่จะหันบ่ต้องไปคิดอย่างไรหรอกเนาะเอายุนำกันจะสิเดะมือหน้าพาลูกไปดินไอติกได้โอเคมือหน้าอีโฟจะพาไปดินไอติกลอยน้ำเนาะโอเคไป